คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด โอ้วันนี้กลับมาพบกับ Fortuna ในค่ายUFAPJ88 อีกแล้วนะจ๊ะในเกมโรมาของเรานั่นเองนะทุกคนโอ้ทุนวันนี้ก็ 350 เด้อค่ะเด้อมา bet ที่ 7 ตัดไปก่อนเลยแจกันวายดอกนี้ combo แรก combo ที่ 2 ว่ายังไงอู้หูไม่เข้า เสียดายนะผู้ชมแจกันมาดอกนี้นะจ๊ะยังไงต่อยังไงโอ้โห โอเคมาปรับเป็น bet 9แล้วนะท่านผู้ชมแจกันมาดอกนี้ combo แรกหวานหวาน3 combo ที่2โอ้ไม่น่าได้ไปต่อเพราะว่าหน้าตาเขาไม่สวยเลยนะท่านผู้ชมไปต่อที่9กันต่อเลยจ้าทุกคน bet 9ไปเรื่อยๆแล้วค่อยแตก bet เพิ่มเมื่อเขาแตกดอกนี้องุ่นได้กินแล้วจ้ะแม่ พวงใหญ่ๆโตๆเลยเด้ ปะจัดไป bet ที่10แล้วนะทุกคนอุ้ยดอกนี้มงกุฎมาอุ้ยสิงโตมาวายมาโลมาโอ้โหท่านผู้ชม80โอ้โหคือดีมากคือดูเป็นครั้งที่ดูนะทุกคนยัง bet ที่10นี่แหละกำลังดี combo นี้70ท่านผู้ชมโอ้ยไหลต่อกระแจกันไปเลยนะโอ้โหสิงโตนะสิงโตจ่อรอแล้วแบบนี้ต้องมีแล้วป่ะโอ้โหมันยังไปได้ต่อกับองุ่นโชคดีบุญหัวมากที่แบบว่าหล่นมาแบบพร้อมกัน3ตัวนะท่านผู้ชมโอเค combo นี้รับมาอีก77โอ้โหจุกๆเลยที่10ของเรานะอ่ะ12ไป12อ่ะ13ไปนะ15ไปมาเอาให้รู้เรื่องกระเบื้องแตกกันไปเลยทุกคนโอ้โห โบนัสมาแล้วแม่จ๋า3ตัวได้ฟันโบนัสอีกแล้วปังนะโอ้โห3ดวงเหมือนเดิมจ้า ดื้อเหมือนเดิมโอเคแรกที่ดวงที่3ก่อนอู้ฟันดอกนี้จัดมา45ท่านผู้ชมอุ้ย ต่อไปดวงในดวงกลางมันไล่3 2 1นี่แหละนะสูตรนะ มันแล้วแต่ดวง <laughs> ไม่ได้เป็นสูตรอ่ะ150ท่านผู้ชม มันแล้วแต่ดวงว่าเขาจะจัดยังไงให้เราโอ้โหโลดอกนี้รับมาเบาๆอีกนะ45ท่านผู้ชม จัดไป อุ้ยเหลืออีกประมาณ1รอบเท่านั้นอุ้ยฟันดาบคู่ดอกนี้แล้วฟันไม่โดนท่านผู้ชมโอ้ยกากเกลือมากเลย ดอกกลางฟันมา big win เปล่า big win ด้วย150ท่านผู้ชม ยังพอได้อยู่ โอเค อีกหนึ่งรอบของเราอุ้ยดาบเดียว big win ไหม big win ไหมอุ้ย big win มา150อุ้ยครั้งนี้ดวงดีนะครั้งนี้ดวงดีนะจะบอกเลย big win ออกประมาณแบบ3รอบอะท่านผู้ชม หมดแล้วมาแค่นี้ก็เอาจ้าอุ้ย540รับไปหวานหวานจวกๆนะท่านผู้ชมเอ้ยมาแล้วดอกนี้แจกันสุดปังปุริเย่และโลยังมาอีก4ตัวนะท่านผู้ชมโอ้โหทุกซอกทุกมุมรับมา10นะจ๊ะอุ้ยจัดไปดีจัดไปดี มาต่อไปเลยนะ ดอกนี้รับมา30 bet ที่30นะท่านผู้ชมสิงโตดอกนี้รับมา20โอ้โหดอกแรกหวานๆดอกที่2โอ้โหไม่มีอะไรเลยขี้เกลือมาก โอเค หมุนเรื่อยๆเลยดอกนี้รับมา60ท่านผู้ชมองุ่นนะจ๊ะ1เท่าตัวไปเลยจ้ากำไรเราอุ้ยแจกันยังมาหวานๆและยังไงขวานแตกไหมขวาน เกือบไปแล้วนะรับมา70ก็ชื่นใจหน่อยจ้า อ่ะโอเคเริ่มไปเรื่อยๆนะแตกมาที่45แล้วโอ้โห หวานเจี๊ยบนะจ๊ะองุ่นดอกนี้โอ้โหแล้วหน้าไม่สวยเลยนะผู้ชมโอ้ยขวานแตกองุ่นแตก45ดอกนี้ปังมาก ยังไปได้ต่อสวยๆงามๆกับแจกันของเรา combo ที่2 30 combo ที่3ว่ายังไง combo ที่3ว่ายังไงโอ้โหไม่แตกนะท่านผู้ชม โอเคอุ้ยวายมาอุ้ยวายมาแต่ว่าฟันไม่โดนนะท่านผู้ชมมันไปอยู่แบบว่าห่างไกลความเจริญไปนิดนึง ตัดต่อไม่รอแล้วนะทุกคน bet 60ของเรานะโอ้โหแตกเพิ่มรัวๆรอบนี้รับมา60 combo ที่2องุ่นอุ้ยองุ่นยังมาโลก็มาที่รักอีก60อู้แตก1เท่าตัวและกำไรนะอู้หูยไปสุดปังโอเค อุ้ยมาที่60ของเราเนี่ยแหละนะท่านผู้ชมอุ้ยดอกนี้สวยงาม620สุดปังปริเย่มากโอ้โห ไม่คิดว่าจะเข้านะ big win ออกเลยนะท่านผู้ชมโอ้โห หวานเจี๊ยบจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ75ป่ะ วายดอกนี้กับองุ่น150 combo แรกมาก็ชื่นใจเลยท่านผู้ชม combo ที่2ไม่ได้ไปต่อไม่เป็นไรฟันเอาใหญ่ๆพอนะ ลอง bet ที่150ดู มาอีก50 combo นี้ combo ที่2โลต้องแตกแล้วป่ะโอ้โหแถว3ไม่มีโลเลยท่านผู้ชมจ๋าอุ้ยดอกนี้250รับมาดิครับรับมาดิครับปุบปับรับโชคกันเลยทีเดียว โอเคโอเคแตก bet ลงนะเป็นที่15เบาๆแล้วกันทุกคนเล่นเล่นพอขำๆนะ โอเควายดอกนี้มาแจกกันมารับมา15ดอกที่2 combo ที่2อุ้ยโลยังได้ไปต่อสวยๆอีก5นะจ๊ะ combo 3ว่าไง combo ที่3โอ้โห โอเคเท่านี้ก็เท่านี้นะจ๊ะจอดแล้วพอแล้วจ้าไม่เอาอะไรเพิ่มแล้ววันนี้ก็แตกเยอะแล้วนะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายทุกคน